สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ วันนี้เมเม่มาดูดวงความรักรายเดือนให้นะคะ เป็นดวงความรักประจำเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ไพ่มีสามใบนะคะ ใบแรกหมายถึงตัวตนของคุณพฤษภนะ ใบที่สองหมายถึงบทสรุปความรักนะคะ แล้วก็ใบที่สามหมายถึงตัวตนของคนที่คุณพฤษภคิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนั่นเองนะ ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เมย์จะขออ่านใน part ของคนโสดนะคะ ที่มีคนคุยนะ อ่า ถ้าใครเคยดูดวงช่องเมเม่ Channel แล้วนะคะ ก็พอจะจำ อ่า energy ที่เมย์จับได้เนาะว่า คุณสองคนทะเลาะกันมา มีปัญหากันมาระยะหนึ่งแล้วเนาะ ตั้งแต่มิถุนายน เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ อ่า แต่ว่าแนวโน้มก็คือคู่ของคุณอ่ะเขาค่อนข้างที่จะยอม ยอมคุณแล้วนะคะ ยอม อ่า ในเรื่องของข้อปัญหาความไม่เข้าใจกันที่ถกเถียงกันอยู่อะ ทางคู่ของคุณนะเขายอมให้คุณเป็นฝ่ายชนะเนาะ หรือไม่ก็อาจจะมีการมาตกลงอะไรกันแล้วว่า ให้เขาจะยอมทำตามอะไรคุณ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้แต่ทางฝ่ายคุณเนี่ยยัง ยังไม่รู้สึกสนิทใจเท่าไหร่นะคะ กับ กับไอ้ปัญหาระหว่างคุณสองคนอะ ซึ่งไอ้ตรงนี้ไม่จะไม่ก้าวล่วงนะคะ ว่าปัญหานั้นคืออะไรเนาะ อย่างที่เมย์บอกเสมอว่า อ่า ในคุณพฤษภแต่ละท่านน่ะ ก็จะไม่เหมือนกันเลยสักท่าน บางท่านปัญหานี้มันอาจจะเล็กน้อย บางท่านปัญหานี้มันอาจจะใหญ่มากนะคะ ดังนั้น เมย์ก็จะไม่ก้าวล่วงไปใน เจาะลึกไปในแต่ละท่านเนาะ ก็คือตัวคุณอะ ค่อนข้างซีเรียสนะคะ กับ กับ ปัญหาข้อนี้ที่ทำให้คุณสองคนยังไม่ได้ลงเอยกันสักทีหนึ่ง ที่คุณยังตกลงกันไม่ได้นะคะ ในเรื่องนี้ ทีนี้ แต่คุณสองคนน่ะก็คุยกันมายาวนานแล้วนะ ถ้าคนคุยคนนี้เป็นคนเก่าคนเดิมนะคะ ก็ถือว่าคุณคุยกันมา ครึ่งปีได้แล้วนะคะ พูดถึงอะนะ ก็ยาวพอสมควร แล้วก็มีเรื่องแบบไม่ลงรอยกันเนี่ย แล้วเขาก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ยังอยากคุยกับคุณต่อ ซึ่งไม่อ่านไพ่คุณทุกครั้งอะ energy ของเขาคือเขามีความรักให้คุณจริงๆ มีความจริงใจให้คุณจริงๆ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองก็จะเป็นคนที่ มีองค์พอสมควรน่ะ คือเขาเองก็เคยเป็นคนที่หยิ่งอะ แต่พอระยะหลังพอเขารู้ว่าคุณก็แข็ง เขาก็เลยยอมอ่อนให้คุณแล้วอะนะคะ นะคะ ทีนี้พอมาเดือนกันยายนเนี้ยมันมี energy ที่ต้องระมัดระวังนิดนึงอะ แต่มันก็ไม่ ไม่ถึงกับเลวร้ายนะคะ คือหน้าไพ่คุณเห็น Death ขึ้นมาคุณอาจจะตกใจแต่จริงๆมันเป็น Death กลับหัวเนาะ เอ่อ ตอนนี้ ทางฝั่งคุณอะเหมือนกับว่าพอเจอปัญหา พอได้คุยได้เคลียร์ปัญหาแล้วอะ แทนที่จะว่าจะสบายใจอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นไงคุณก็ยังเก็บเอาเรื่องบางเรื่องมาคิดเนาะแล้วก็เลยทำให้ตอนนี้คุณเหมือนคนที่ปิดใจอะค่ะคุณค่อนข้างเข้าถึงยากนะคุณกลายเป็น The High Priestess นะคะ คุณกลายเป็นคนที่ไม่ค่อย จะเปิดเผยความรู้สึกหรือว่า คิดอะไรก็ไม่บอกแล้วอะเหมือนกับว่า มันเพราะว่ามันเหมือนกับได้พูดคุยไปแล้วแล้วก็เหมือนกับมีการตกลงยินยอมกันแล้วแต่ว่าลึกๆในใจคุณยังไม่พอใจไงพอมาตอนนี้คุณเริ่มมีอาการแบบว่าเก็บตัวอะไรเงี้ยไม่ค่อยพูดแล้วก็ คิดอะไรก็ไม่บอกเขาแล้วเขาก็สัมผัสได้ค่ะคนคุยก็สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงไปของคุณที่คุณรู้สึกเปลี่ยนไปเขาก็ตอนนี้ energy เขาเป็น Page of Pentacles กลับหัวนะ คือเขาเหมือนคนที่ เหมือนคนที่กำลังจะสูญเสียอะไรไปอะในความรู้สึกเขาตอนนี้เขารู้สึกกังวลมากเลยว่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวเมย์ขออธิบายไพ่นิดนึงเนาะ Page of Pentacles ถ้าตั้งตรงมันหมายถึงคนที่แบบเหมือนเด็กคือ energy นะ energy คือเหมือนเด็กที่ได้ของอะนะได้ของเล่นแล้วก็มีความสุขแบบ มีความพึงพอใจมากกับสิ่งสิ่งนี้นะอันเนี้ยกรณีนี้ก็เปรียบเสมือนความรักของคุณและเขานะ เขาให้คุณเป็นเหมือนของขวัญในชีวิตเขาอะแต่ทีเนี้ย เมื่อความรักมันมีปัญหานะคะ ตอนเนี้ยเขายอมคุณยังไงเขาง้อคุณยังไงคุณก็ยังดูแบบไม่สนิทใจอะเขาอยู่ดีอะมันก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกกลัวนะ กลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไปนะคือกลัวว่าคุณเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาไม่อยากคุยกับเขาต่อแล้ว หรือว่าสิ่งที่เขายอมไปขนาดนี้แล้วคุณก็ยังไม่พอใจสักทีนึงอะเขากลัวคือเขาทำอะไรไม่ถูกแล้วค่ะว่าเขาควรจะเดินหน้าต่อไปยังไงอะตอนนี้มันก็เลยเป็นความกังวลใจที่แบบ ตกลงเราจะได้ไปต่อกันหรือเปล่านะ ในส่วนของคนคุยนะคะอันนี้ก็เมย์ก็ขอ พูดย้ำอีกทีนะคะว่า คุณพฤษภคุณโชคดีแล้วนะที่คุณได้เจอคนที่เขาอยากที่จะ มีคอมมิชเมนต์กับคุณต่อไปอยากจะคุยกับคุณต่อไปจริงๆนะคะคือเขาเป็นคนที่ จริงใจแล้วก็รักคุณมากพอสมควรเลยนะดังนั้นนะคะไอ้ไอ้ประเด็นเนี่ยที่ยังเคลียร์กันไม่ลงเนี่ยเมย์ก็คิดว่า อยากให้คุณพิจารณาโดยพื้นฐานที่ว่าอีกคนนึงเขารักคุณอะนะแล้วคุณจะสามารถที่จะรอมชอมอะไรได้ไหมจะสามารถ ตัดใจจากสิ่งต่างๆที่ติดอยู่ในใจคุณได้ไหมเพื่อให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อไปได้อะนะคะทีนี้ไพ่บทสรุปความรักเป็น The Death นะ Death เนี่ยปกติถ้าตั้งตรงมันหมายถึงการจบนะ จบ จบในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องจบแบบเจ็บอะมันอาจจะหมายความถึงการจบ ปัญหาก็ได้นะ สมมติถ้าคุณได้ Death ตั้งตรงมันอาจจะหมายถึงว่าอ๋อคุณสองคนเลิกที่จะมีปัญหากันแล้ว แล้วก็แบบ happy ending สักที กรณีที่มันกลับหัวนะ มันหมายถึงว่า ความรักครั้งนี้มันยังไม่จบง่ายๆหรอกค่ะ มันยังไม่จบนะไอ้แล้วก็อีกนัยหนึ่งก็คือไอ้ความขัดแย้งความรู้สึกในใจของคุณมันก็ยังคงไม่จบนะ ในเดือนกันยายนเนี้ยนะคะ ซึ่ง อืม เมย์ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วเมย์ก็ได้บอกคุณไปแล้วว่า มีอะไรถ้ายอมกันได้ก็ควรจะยอมกันเนาะ ถ้าคนแบบคิดจะรักกันน่ะ คิดที่จะแบบมีอนาคตร่วมกันน่ะ เพราะฝั่งเนี้ยเขาไม่มีอะไรเลยจริงๆนะคะ อันนี้เมย์ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะว่าการดูไพ่ทาโร่เนี่ยมันสามารถที่จะ energy พลังงานจะสามารถที่จะสลับข้างกันได้นะคะ ถ้าคุณพฤษภท่านไหนเข้ามาดูแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่ที่พูดมาเลยเนี่ย บางทีคุณอาจจะอยู่ในพลังงานข้างนี้ก็ได้นะ มันสลับกันได้นะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ เป็นหลักสากลนะคะ โอเคค่ะ ต่อนะ คือความรักครั้งนี้รวมถึงปัญหาในความสัมพันธ์ลึกๆเนี่ย มันจะยังไม่จบง่ายๆนะคะ มันยังคงอยู่เนาะทำไมเมย์ถึงบอกว่าความรักมันยังไม่จบ เพราะว่า ต่อให้ในใจคุณจะไม่พอใจเขาสักแค่ไหน แต่คุณก็ยังมีเยื่อใยกับเขาอะแล้วทางฝั่งเนี้ยเขาไม่สามารถตัดคุณได้อะเขาให้คุณเป็นเหมือน รางวัลในชีวิตเขาอะเขาไม่มีทางที่จะยอมเดินจากคุณไปง่ายๆหรอก ขนาดที่เขายอมเสียศักดิ์ศรีของเขายอมทำตามใจคุณมาตั้งหลายเดือนแล้วอะเขาก็ยังยอมได้เลยอะเมย์ว่าเขาไม่ยอมที่จะเสียคุณไปง่ายๆหรอก ยังไงคุณก็ยังจะต้องคุยกับคนคนนี้ต่ออีกสักพักหนึ่งอะนะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนโสดมีประเด็นเนาะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเมย์ขออ่านในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าคนที่คบกันมานานๆแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้นะ คู่ของคุณอะเริ่มเริ่มรู้สึกว่าอืมแฟนไม่ไม่รักแล้วนะนะคะ Page of Pentacles กลับหัวมันหมายถึงว่าเหมือนเขาเริ่มรู้สึกว่าความรู้สึกดีๆ ความ พยายามที่จะเอาอกเอาใจสามีหรือภรรยาเนี่ยที่หมายถึงคุณเนี่ย เขาโดนตีกลับอ่ะเขาเหมือนกับเขาทุ่มเทอะไรไปยังไงคุณก็ยังเหมือนกับ ไม่เปิดใจให้เขาเหมือนเดิมค่ะนะซึ่งสิ่งนี้มันเป็นผลกระทบมาจากข้อขัดแย้งของคุณสองคนนะ เอ่อข้อขัดแย้งเนี้ยมันอาจจะเป็นข้อขัดแย้งที่มันใหญ่มากนะในในการใช้ชีวิต หรือมันอาจจะเป็นข้อขัดแย้ง แค่ในเรื่องของทัศนคติก็ได้นะ อันนี้รายละเอียดเนี่ยก็แล้วแต่ แต่ละคู่แต่ละคู่ไปเลยนะคะ แต่จริงๆอ่ะถ้าคุณย้อนกลับไปดูการทำนายของเมย์ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะทราบว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งสิ่งนี้ไม่ใช่สำคัญกับคุณแค่คนเดียวนะ สิ่งที่คุณขัดแย้งกันน่ะก็สำคัญกับแฟนของคุณด้วยคู่ของคุณด้วยแต่ว่า คุณสังเกตไหมว่าในระยะหลังอ่ะอ่ะอย่างน้อยอ่ะหนึ่งถึงสองเดือนเนี้ย คู่ของคุณน่ะสามีหรือภรรยาคุณเนี่ยเขายอมนะเขายอมที่จะตามใจคุณมากมากกว่าที่เขาจะเอาอยากจะเอาชนะคุณนะคะเพราะว่า เมย์เห็นไพ่ของ พลังงานของคนสองคนที่ขัดแย้งกันหนักๆอ่ะก็คือแค่เดือนเดียวคือมิถุนายนนะหลังจากนั้นเมย์ก็เห็นความพยายามปรับตัวของของฝ่ายเนี้ย คุณเองก็พยายามเหมือนกันแต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆแล้วพอมีการเคลียร์กันเจรจากันจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณกลับเป็นคนที่ ยังมีอะไรติดค้างอยู่ในใจแล้วยึดติดกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะแต่ทางฝ่ายเนี้ยเหมือนเขาแบบ ปลงไปแล้วกับข้อขัดแย้งนั้นอะแล้วเขาก็เดินหน้าอยากจะเดินหน้าชีวิตคู่ต่อไปให้มันมีความสุข แล้วพอตอนนี้ตัวคุณน่ะเป็น The High Priestess เนี่ยนะคะมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงคนที่เข้าถึงยากอะ คน ลึกลับซับซ้อนเหมือนกับคุณไม่ยอมบอก ไม่อธิบายอะไร กับเขาสมมติถ้าคุณงอนเขาคุณไม่พอใจคุณก็จะเงียบอะประมาณเนี้ยคุณไม่ได้เปิดใจคุยกับเขาเหมือนเมื่อก่อน อืมหรือจะตีความง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะเหมือนกับว่าลักษณะของคุณเหมือนคนที่ ตีตัวออกห่างนะคะลักษณะแบบเหมือนเก็บตัวเหมือนกับเข้าถึงยาก เปลี่ยนไปอ่ะเอออย่างที่เขาเรียกว่าเธอเปลี่ยนไปอะไรแบบเนี้ย คือเมย์ก็รู้ว่าเจตนาของคุณมันคงไม่ใช่ว่า อยากจะเลิกกับสามีหรือภรรยาคุณหรอกแต่ว่ามันอาจจะเป็นความ น้อยใจหรือความอึดอัดอะไรในใจของคุณนะ ที่สะสมมาแหละเลยทำให้แบบคุณยังไม่สามารถที่จะสลัด สิ่งสิ่งนี้ความกังวลความวิตกตรงนี้ออกไปได้แม้ว่าปัญหาจะได้รับการพูดคุยแล้วก็ทางฝ่ายนี้เขาก็ยินยอมตามคุณไปแล้วก็ตามนะ ซึ่ง อันนี้มันเป็นสิทธิ์ของคุณนะที่คุณจะคิดอย่างนี้แต่ว่าในฐานะของคนที่เป็นคนอ่านไพ่ทาโร่นะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าเมย์เป็นคนเห็นไง energy อ่ะเมย์เห็นว่าทางฝ่ายสามีหรือภรรยาของคุณอ่ะเขาไม่ได้มีอะไรแล้วนะ คุณอย่าไปคิดว่าเขา ยอมคุณไปอย่างนั้นแหละหรืออะไรแบบนี้นะคือเขาจริงใจนะแล้วเขาก็ มีความรักมีความห่วงใยมีความแคร์คุณมากๆนะคะแล้วก็ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงได้ได้อ่อนลงนะคะใน สองสาม เดือนที่ผ่านมา ทีนี้ ไพ่มันเป็น The Death นะไพ่ The Death อันเนี้ยมัน เมย์คงไม่ต้องอ่านว่าชีวิตสมรสชีวิตคู่ของคุณมันยังคงต้องดำเนินต่อไปหรอกเพราะว่า มันไม่ได้มีแนวโน้มที่จะเลิกกันอยู่แล้วนะคะอันนี้บอกไว้เลยแต่ว่า Death เนี่ยในที่นี้ก็หมายถึงปัญหาคาใจเนี่ยมันยังคงอยู่นั่นเองนะซึ่ง เออเมย์อ่านไพ่คุณพฤษภมาตั้งแต่มิถุนายนเนี่ย มัน energy จับได้เป็นแบบนี้ตลอดเลยอะคือไอ้ปัญหานี้มันเป็นปัญหาอะไรนะเมย์อยากรู้จริงๆเลยนะ ที่มันแบบว่าใหญ่ขนาดที่ว่ามันยังคงจะต้องอยู่ อืมแต่ว่า ถ้าไม่จะตีความนะคะ เมย์เมย์คิดว่านะ เรื่องนี้มันอาจจะถ้ามันไม่ใช่เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ทัศนคติที่สำคัญน่ะ มันก็คงจะหมายถึงชาติศาสนานะ หรือว่า ความห่างไกลระหว่างคนสองคนน่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้า คุณสองคนน่ะเป็นแฟนกันแต่งงานกันแล้ว แต่คุณสองคนไม่ได้อยู่ใกล้กันน่ะ คุณอาจจะอยู่กับคนละจังหวัดหรือว่า คุณอาจจะอยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าการทำงานของคุณมันยุ่งมาก ทำให้ไม่สามารถที่จะมีเวลาให้กันได้อะ ไม่ว่าจุดจุดนี้อะก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาในชีวิตคู่ของคุณเหมือนกัน ซึ่งปัญหาเนี้ยมันยังคงอยู่ ไม่ว่าแฟนคุณจะพยายาม make it up ให้คุณอะพยายามชดเชยให้คุณเท่าไหร่อะ ปัญหาตรงเนี้ยที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขให้มันแบบเสร็จเด็ดขาดอะมันก็ยังคงติดอยู่ในใจของคุณพฤษภแล้วคุณพฤษภก็เลยมี energy ที่น้อยใจอึดอัดใจอยู่จนถึงปัจจุบันนี้จนถึงเดือนกันยายนเนี้ย อันนี้แหละที่เมย์สามารถที่จะอ่านให้คุณที่จะทำความเข้าใจตัวคุณได้แล้วก็ตัวคู่คุณได้แต่ว่าเมย์ก็อยากจะบอกแล้วค่ะว่าให้กำลังใจแล้วกันว่า ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถแก้ปัญหาความห่างไกลหรือว่าความแตกต่างกันทางเชื้อชาติศาสนาอะไรนั้นไปได้นะ แต่คุณสองคนก็รักกันนะนะคะก็ให้ ให้เอาตรงนี้ยึดไว้เป็นหลักของชีวิตคู่แล้วกันว่าอย่างน้อยเนี่ย สามีหรือภรรยาหรือว่าแฟนฉันเนี่ยก็รักฉันนะ แล้วเราก็จะต้องฝ่าฟันกับปัญหาตรงนี้ไปให้ได้ในที่สุดนะในเร็ววันนะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเมย์สำหรับไพ่รายเดือนเมย์จะมีไพ่โป๊กเกอร์แถมให้สามใบเนาะเป็น energy ทั่วๆไปนะคะ เอ่อ จริงๆคุณก็มี มีความสุขนะคะมี energy ของความสุขนะในชีวิตของคุณเหมือนกันนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่อง ที่คุณติดกันอยู่เนี่ยบางทีชีวิตคู่ของคุณมันอาจจะไม่ได้แบบโหแบบลบซะจนแบบ ไม่มีคะแนนเลยไม่คิดว่าบางทีมันปัญหามันอาจจะแค่ปัญหาเดียวเนาะแต่ว่ามี energy ของความพึงพอใจนะคะอาจจะได้ไปเที่ยวกันหรือว่ามีการดินเนอร์มีการโรแมนติกกันอะไรแบบนี้นะ energy ตัวนี้นะคะก็ยังดีนะคะแต่ว่าคุณพฤษภเองต้องระวังนิดนึงนะคะในส่วนของในเรื่องของชีวิตอื่นๆที่ไม่ใช่ชีวิตคู่อะ มันจะมี energy ของคนที่จะเข้ามาสร้างปัญหาให้คุณเหมือนกันนะคะแบบอาจจะเป็นเรื่องของญาติพี่น้องหรือว่าเรื่องของการงานนะมันมีความขัดแย้งกันนะคะนะแล้วก็มีคนทำอะไรลับหลังนะคะก็ขอให้ระวังนิดนึงแล้วกันนะคะ ในส่วนนี้ ระวังคนที่ จะมาแบบเหมือนใส่ร้ายคุณหรือว่า แทงข้างหลังคุณนะคะเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆเนาะอาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงก็ได้ที่ทำงานก็ได้ญาติพี่น้องก็ได้นี่ก็ระวังไว้นิดนึง ส่วน energy เก้าหัวใจเนี้ยถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักก็สามารถเกี่ยวกับเรื่อง ไม่แน่คุณอาจจะได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ในที่ทำงาน แล้วก็ทำให้เกิดมีคนอิจฉาขึ้นมาอะไรแบบนี้ก็ได้นะ หรือคุณอาจจะถูกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะ จะใหญ่จะเล็กอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็มีโชคเข้ามานั่นแหละค่ะ ประมาณนี้ โอเค เมย์ขอคำแนะนำ Angel สักหนึ่งใบนะคะ Flirt ก็นะคะ ตอนเนี้ย ถ้าเกิดอยากให้ชีวิตคู่มันดำเนินกันต่อไปได้อะอยากให้คุณออกมาจาก energy ของ High Priestess นะ คนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเดาใจยากอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณแบบ <coughs> ขออภัยค่ะ ให้คุณมี energy ของความขี้เล่นนะคะ ก็คือหยอกเอ่อหยอกเย้านะคะชวนแฟนไปทำอะไรสนุกสนุก ชวนคนคุยไปทำอะไรสนุกสนุกนะคะ ก็ พยายามสร้างบรรยากาศดีๆ ให้กับความรักอะค่ะนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าแต่งงานกันแล้วอย่างเงี้ยก็ชวนกันทำกิจกรรมอะไรในครอบครัวกับลูกกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการ flirt กันใหม่นะคะของคนรักนะ เนี่ยค่ะคือสิ่งที่ Angels แนะนำนะ อย่าซีเรียสอย่าเครียดมากต่อให้ปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไขก็ ให้มี energy ดีๆนะคะ แสดงความรักนะคะ ซึ่งกันและกันเนาะโดยเฉพาะทางฝั่งคุณน่ะถ้าแฟนเขาหยอดมาคุณก็หยอดกลับบ้างอะไรประมาณนี้นะนะคะ ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะที่ฟังคำทำนายไปถึงตอนนี้นะ เมย์ก็เป็นกำลังใจให้คุณพฤษภเสมอนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณพฤษภท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามเมย์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก Instagram ร้านหินมงคลชโยของเมย์ด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดซื้อผ่านช่องเมเม่ Channel นี้ไม่มีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ วันนี้เมย์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ